รัก เอานี้เอารถ เอารถไปแยกห้าห้าแยกลาดพร้าว
โอเคโอเค
เอา
อันนี้นี่นี่นี่
ชั้น ชั้นห้าก็จะร้องแล้ว
โอ้โห
อันนี้ อันนี้ไม่ต้องรอนะครับว่าแฟนแคมขาดแฟนคลับอะไรไม่เอา ดักทาง ดักทางขออนุญาตดักทาง ผมรู้ทางพวกคุณหมด
เดี๋ยวนะฮะตอนนี้นะครับต้าอูอยู่ด้านหน้าแล้วก็ออฟโรดอยู่ ด้านหลัง ถ้าพร้อมแล้ว music มาดิมาเลย มาเลย
ไม่ตอบเลยนะฉันเราเรื่องฉันมันรักไปให้ฉันคิดถึงเธอแค่เดียว อ่านแล้วเธอก็ไม่เห็นตอบให้กับเราฉันมันไม่สำคัญหรอก
เอ้ย
ทำอย่างนี้จะคงไม่ดีหรือเปล่า แก้มไหน
เฮ้ย
ตาดึงตาดึงตาดึงตึงความคิดถึงของฉันที่ส่งไป ตาดึงตาดึงตาดึงตึง ตาดึงตาดึงตาดึงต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 ึงวัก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 
เดี๋ยวนะฮะ
โอ้ ขนาดโยกมันยังนิ่งอ่ะทุกคน
เดี๋ยวเราไปคนถ่ายต้องโยกนะนะ
เอ้ยอย่าหนีอย่าหนีพี่
นะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้เขาเมื่อกี้คุณถ่ายแล้วโอ้โห โอ้โห ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดาจริงใครใครอยากเห็นออฟโรด จะได้มีภาพเหมือนกันไง
อ๋อ
อ่า
อ่าได้ได้งั้นถ่าย
ไม่ยกยกมือยกมือไม่ต้องมุมเดียวกันก็ได้นะไม่ต้องมุมเดียวกันก็ได้แล้วแต่เลย
ขอไกล ขอไกลกว่าเดิม
แล้วแต่เลย
เอาตรงที่มีไฟ
อ่า อ่า
โอ้โห โอ้โห
เป็นยังไงเป็นยังไงอยากเห็นนะ
เฟรมจาก เอส ยี่สิบสี่ของต้าเนี่ยพี่ต้าหล่อขึ้นมาเลยอ่ะ
เออ เออ
ปกติหล่ออยู่แล้วในกล้องนี้หล่อมาก
เออ
หล่อแบบหล่อ
Music
เออเออ อุ้ย ป้ายังไง ไม่ได้รู้เปล่า ยังไง เออ
ทุกคนครับขอเสียงให้กับต้าอูแล ออฟโรดด้วย สุดมากเอางี้หาความรู้สึกของสองคนนี้พอบอกไปนะครับผมนะฝากด้วยละกันนะครับและตอนนี้ทุกคนครับขอเสียงให้กับออฟโรดและต้าห์อู๋หน่อยครับ
แค่มีเธอใกล้ๆไม่พูดอะไรไปกว่านี้รักไม่มีภาษาแค่เพียงมองตาก็เข้าใจ แต่ความหมายเธอกับฉันแค่เรานั้นรู้กันสองคน
บ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ
แค่ทุกวันที่ตื่นขึ้นมาก็คิดถึงเธอกับใคร
บ๊ายบายนะครับบ๊ายบายนะครับขอบคุณที่มาวันนี้มากๆเลยนะครับอย่าลืมมาลองใช้กันนะมันแบบอัจฉริยะจริงๆนะครับมาลองใช้กันนะครับ
ที่หัวใจ ของฉันจะได้รู้ข้างในถึงคำตอบ กันเท่ากับความรู้สึกที่ฉันมี
ยังไงทุกคน
รักไม่รู้ภาษาอะไรแต่รู้ว่ารักไง แค่มีเธอใกล้ๆไม่พูดอะไรไปกว่านี้รักไม่มีภาษาแค่เพียงมองตาก็เข้าใจ ไม่หมายเธอกับฉันแค่เรานั้นรู้กันสองคน
เออ
บ๊ายบา
บ๊ายบายครั
ย
บเจอกันครับ
น้องเทียนคำเปียนเอ็มเที่ยวนำบ๊ายบาย และแน่นอนนะครับในโซนกิจกรรมของเรานะฮะกับ Galaxy Experience Space นะครับที่อยู่ใน Central Ladprao แห่งนี้ที่จะมีจนถึงวันที่ สิบเอ็ด